สวัสดีครับ อยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบครับ วันนี้อยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการเช่นเคยฮะ แล้วก็ข้างหน้าผมคันนี้ครับ เป็น Toyota Revo ครับ ตัว 2.4e ครับ ปี 2019 ครับ คันนี้เลขไมล์170,000นะฮะ ประมาณ170,000เท่านั้นนะฮะ ที่สำคัญคันนี้ราคาพิเศษมากๆฮะ ดูให้จบแล้วตัดสินใจเอานะฮะ รถ มีมาน้อย ตัดสินใจได้จองเท่านั้นนะ ถึงจะได้ไปนะครับเอามา พาดูเลย อันนี้ต้องบอกก่อน ตัวนี้ขายตามสภาพนะฮะ ไฟหน้าอะไรต่างๆเนี่ยเรียบร้อย คือรถเนี่ยพร้อมใช้งานต้องบอกอย่างนี้ก่อน ตัวรถพร้อมใช้งานหมดเลย เครื่องเกียร์อะไรพวกนี้พร้อมใช้งานหมด แต่เรื่องเดียวคือเรื่องสีครับ คันนี้จะไม่เก็บงานสีนี่อย่างร่องรอยเนี่ยให้ดูเลยนะ ร่องรอยต่างๆเนี่ยมันจะมีร่องรอยเนี่ย นี่นะ จะไม่ได้เก็บให้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคันนี้ทำราคาพิเศษ ปกติตัวนี้ 2.4e ปี 19 นะฮะ 4 ประตู เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะฮะ ตัวนี้ อยู่ที่ 400,000 ปลายแล้ว ประมาณ 490,000 498 นะ ปกตินะ แต่คันนี้จะไม่ใช่ราคานั้นนะฮะ คันนี้จะเป็นราคาพิเศษนะฮะ อย่างที่บอกกัน <coughs> เนี่ยครับตัว E แล้วมีเซ็นเซอร์หลังด้วยนะฮะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ warranty มีให้เหมือนเคยนะฮะ เนี่ยแต่รถมันจะมีร่องรอย บอกเลย อันนี้คุยกันตามตรงเนี่ย พวกรอยขนแมวอะไรพวกนี้จะมี นะฮะ เนี่ยข้างก็จะมีรอยนี่บ้างนะ ร่องรอยทั่วไปเลยนะฮะรอยการใช้งานเนี่ย บอกหมดนะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่อง นะฮะ เดี๋ยวก่อนดูห้องเครื่องดูยางก่อน นี่คือขายสภาพนี้เลยครับผม แต่ได้ราคาพิเศษนะ เดี๋ยวบอกราคานะเนี่ยได้ยางปี 24นะครับผม ผมแป๊บหนึ่ง นี่ให้ดูสภาพจริงนี่นะ รถเพิ่งเข้า แบบนี้เลย แต่เดี๋ยวเครื่องเกียร์อะไร service ให้เดี๋ยวล้างให้นะครับ อันนี้ให้ดูเลย ครับสภาพแบบนี้ฮะ รถพร้อมใช้งานนะ เครื่องติด เครื่องแห้งไม่มีเยิ้มนะครับผมนี่นะ แล้วมีรับประกันให้หมดนะ เครื่องเกียร์2 ปี 20,000 โลนะ ฟรีค่าจ่ายค่าโอนค่าดำเนินการให้นะ บอกเลยแบบนี้ราคาพิเศษนะฮะ แล้วดูภายในกัน อันนี้คือรถเพิ่งเข้ายังไม่ล้าง ให้ดูของจริงนะ สภาพจริงเลขไมล์170,000นะครับ นี่วิทยุบลูทูธอะไรใช้งานได้ปกตินะ นี่นะเกียร์6 สปีด มี eco mode มี power mode ครบหมด นะ ตัวปรับกระจก ตัวพับกระจกนะ มีครบนะ ผ้าหลังคา นะ สะอาดเรียบร้อยสวยนะครับผมอันนี้อ่ะภายในค่อนข้างดูดีเลย เดี๋ยวเหลือเอาไปล้างอย่างเดียว อันนี้ให้ดูกันแบบสดๆนะฮะ ภาพจริงเสียงจริงไม่เมค นะฮะขายความชัดเจนนะฮะ ขายที่คิดว่ารับได้ฮะ เตรียมตัวรอเลยนะฮะ บอกเลยคันนี้ไม่นานแน่นอน อยู่ไม่นานแน่นอน สภาพโดยรวมดีเลย นะครับเดี๋ยวดู liner นิดนึงแล้วกัน อันนี้คุยไม่เยอะคันนี้นะ เนี่ย liner สวยฮะเรียบร้อยเลย คันนี้ต้องบอกว่าเหมือนเดิม นะฮะ รับประกันลายให้หมดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวสรุปให้ฟังเลยแล้วกัน นี่นะ สรุปให้ฟังเลยคันนี้ Toyota Revo ครับตัว 2.4e ปี 2019 นะ ปกติถ้าแบบนี้ล้างอะไรเรียบร้อยทำสีอะไรเรียบร้อยเนี่ยตั้งกันอยู่ 498 นะฮะ แต่คันนี้ ราคา 438 นะ 438,000 เน้นเลย 438,000 มีให้ครบเหมือนเดิม ประกันเครื่องเกียร์มีให้ครับ ฟรีจัดฟรีโอนมีให้ สไลด์ส่งฟรีมีให้นะรับประกันโครงสร้างมีให้เหมือนเดิมตำหนิเรื่องเดียวคือเรื่องสีสันฮะบอกเลยอันนี้ จะยังไม่เก็บงานให้นะ เพื่อให้ได้ราคานี้บอกเลยฮะเผื่อลูกค้าไปเก็บเอง หรือจะอะไรยังไงก็ว่ากันไป นะฮะแต่ตอนนี้คือต้องการให้ราคาพิเศษนะอยู่ที่ 438,000 ใครชอบโทรเลย 0835462870 เจี๊ยบนะครับผม แล้วก็อันนี้ ถ้าสนใจนะ แนะนำให้จองนะฮะดูเฉยๆถามไปถามมาไม่ได้คำตอบแล้วก็ไม่ได้รถด้วย แล้วรถมีรู้สึกว่าจะมีแค่คันหรือ2คันนี่แหละ ถ้าคันนี้น่าจะมีคันเดียวด้วยปี 19 นะ ถ้าจะไม่ผิดถ้าชอบจองนะ ตัดสินใจแค่นั้นพอ นะฮะโอเค ประมาณนี้ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ขอคนไวนะ คนไวก็ได้ไปแค่นั้นครับง่ายๆ คนตัดสินใจได้ก่อนก็ได้ไปใช้ก่อน ก็อย่างที่บอกครับ รายงานกันตรงๆนะ อันนี้เดี๋ยวล้างทำความสะอาดมาให้ อันนี้รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้าง นะฮะแต่คันนี้จะขายแบบนี้เลย เครื่องเกียร์พร้อมใช้งานช่วงล่างอะไรพร้อมใช้งานหมดนะดูแลหมดเหมือนเดิม แต่แค่เรื่องสีสันจะไม่เก็บให้ เพื่อลดต้นทุนนะจะได้มีรถที่ราคาถูกลง นะฮะอันนี้บอกไว้ก่อนเลย คันนี้ 438,000 ชอบโทรจองจบ โอเคครับ เท่านี้สวัสดีครับ